ดูแลฉัน
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องคนลำเพลินแม่สุภาพค่ะ
คนละรับตังค์บ่แม่นบ่แม่นอุ้งอิงรับตังค์
พี่น้อง บ้านบ้านหนองคำเนี่ย บ้านหนองคำตำบลน้ำคำเคียงเสียงมาท่านดังเจ้าภาพมาใจ
ไกลเด้ไกล ไกลไต่ไหมพี่
มันบอกว่าเช่าไทยแล้วคนเช่าไทยแล้ว
เดี๋ยวขอเก้าอี้เจ้าภาพได้ไหมเนี่ย
คนที่ว่าให้ไทยเราต้องไปกิน
แล้ว
เป็นไงครับพี่น้องครับหลังจากคืนนี้คนโจเสียงลูกศิษย์คืนนี้เสียงอย่างนี้ โปรดติดตามนะครับโปรดติดตามด้วยนะครับหนุ่มโจที่ฮะว่า ครับ สาวน้อยเพลงเพลงครับ
แม่บอก
แม่พี่บอกอิงแม่พะนะ
โอ๊ยกุมารทองเลย
เสด็จแม่ เสด็จแม่ มาหาลูกแม่แม่ ลูกพี่น้าสิขอ มา เสด็จแม่ กุมารหน่อยมาหาแม่
พ่อเบา
กุมารหน่อยมาหา
พ่อเบา
เอา
แม่มื่อนี้จะให้นั่งเป็นรจนาอันเป็นพระธิดาจะครูนั่งซาก็อยากเห็น
บ่ละบ่อยากคูนะบอกกันใช้
เป็นยัง
พ่อใช่
นี่ก่อนลำยังงอ จะให้เล่ามาเสียนั่งเป็นพระธิดา
เดี๋ยวไปเอาของ
ไม่เงี้ยมาพะนะ
เดี๋ยวไปเอาของกับ
คนลุกคนลุกจริงเหรอ เสด็จ รจนา รจนา
มื่อนี้บัว
เดี๋ยวไม่ได้ครับ
จะถามแล้วก่อน จะถามบอส
พี่น้องกินได้มวนอีกบ่มื้อนี้
เดี๋ยวแกพาลูกศิษย์ไปบริเทศแล้วหลุดจากกันก็พอเอกไปหน่อยก็พี่ลา
สายบังไฟ
เออใช่ไหมว่าตะกี้ไปขายของน้ำกัน แล้วพอเอกไปหน่อยว่าแต่พระเอกใครรับใครก่อยใครรับไฟ ไปขายลูกศิษย์ไงเข้าไปกินเหนียวเม่นนี่พอเล่าเล่ามาได้เยอะเลย
แล้วออกคลิปได้ดังได้ร้านแล้วมัน
หยอกลูกจนลูกขนลุก
รจนาจะไปไหนล่ะรจนา
เราไม่เป็นรจนาพ่ออยู่
พี่หลาว่าเป็นรจนา
สมบูรณ์ประชุมสมบูรณ์ประชุม
แม่มันจะมันต้องมันวันที่ประชุม
พ่อเราอยากกินปิ้งปลาโลมา พ่อไปซื้อ
เป็นเบิ่งคลิปอ่ะ
ยังนะโอ้ยปิ้งปลาโลมา เดี๋ยวใส่หีบยังหลับปิ้งมานะ
สิบ่ได้เตาท่านบ่อบเอา เตาท่านบ่อบเอาสะดอกปลาโลมา
มาอีกแล้ว
นี่ครับอยู่บ้านน้ำคำครับอำเภอเมืองจังหวัดเออบ้านหนองคำเนาะ
บ้านน้องคำ ตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
พี่น้องขอนแก่นครับพ่อกันครับบ้านไทย
แกงตะลูกกันนะนะคะพ่อการใช้แกงตะลูก
วิญญาณ
เสียอีหลาไปล้ำเป็นรจนาอีหลาบ่อยากล้ำครูพ่อกานต์ชัย
เบิร์ดเซ็กซี่มากมึง
โอ้ยยูทูบเบอร์หลายค่ะพี่น้อง
ได้ซื้อมาก่อนมาหอดกระเสียวเงินให้กับปีนา
แสดงว่า ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนสคริปต์เพลงอีกแล้ว แสดงว่าต้องมีการเปลี่ยนสคริปต์เพลงอีกแล้ว
เปลี่ยนมีเป็นรจนาพอกันใช่ พระเอก
เป็นพระเอกบ่
เปลี่ยนพอกันใช่พระเอกเอาอิงเป็นนางเอก คนลูกว่าจะหนูอิง
คนลุก นั่นๆเขาเปลี่ยนบทกันแล้วพี่น้อง
ไปลองยังไงคุยเป็นหมันวะ
เออ
เปิด เปิดไปนะ
โอ้มันสุดยอด
แม่หนูรบกวนหน่อย
ก็ให้คุณปอร้อง
เสาสัญญาเนี่ย
เป็นมาใจนี่แล้ว
เอา
ทางยางเอายางถูกแล้ว เอายางน้ำหนักได้หน่อยไหม
ยูทูบเบอร์ยางน้ำดากเขา
ยางสามรอบเลย
เบิ่งเอาสู่ชีวิตบ่นี่เอาเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้องถือถือเก้าอี้ยางน้ำดักอีหล่ะ
ลากเก้าอี้เนาะ
โอ้ต้นนี้มันทำมา หลายล้านเลยนี่
ป๊าด
ต้นเนี้ยไม่ต่ำกว่าหลายล้านนะเนี่ย
เห็นปุ๊บตีเป็นราคาเงินได้เลยบ่เสีย
ตีราคานี่
เอ้อผู้ใดล่ะคือมันลอยตัดของเพิ่นออกในงาน
เอ้าผมตัดมันสิตั้งเวทีได้
โอ้ตัดตั้งเวทีบ่
ใครรู้ค่ะ
แต่แล้ววันใครเลือกชุดให้หมอ
เขาเลือกเอง
วันนี้เด็กใส่ชุดสีไหน
ไม่บอก
มาบอกพร้อม
ไม่บอกคืออะไรยังไม่เลือก
เซอร์ไพรส์
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะใส่ชุดอะไร
แล้วมือถือชุดสีทองลงมา
วันนี้ไม่เห็นไปหน่อย
ไม่หน่อยอยู่บน
อ๋อ
ดีใจมากเลยครับ
ใส่เนื้อหนัง
เหนื่อยทั้งวัน พี่หมอนนอนหรือยัง
หมอนนอนแช่น้ำแข็งมา สบายใจตอนนี้ยังหนาวอยู่ในซวงอยู่เลย
เคยเบิ่งเคยเบิ่งเก็บเอาอีหลี
เก็บได้สามเรื่องเขาจะเป็นอย่างเดียว
มาลุ้นกันค่ะวันนี้จะใส่ชุดไหนไม่บอก
ไม่บอก ไม่บอกเพราะยังไม่ได้เลือก
ไม่บอกค่ะเพราะว่า
ก่อนก่อนที่ไหว้พระนะมันคือตอนท้ายก่อนไหว้พระ
ติดติดตั้งแต่ยาซีดยาซีดมากับเบิ่งตลอดแล้วบัด
เอามวนบ่ทัน
จะได้ม้วนแล้วเนาะ
เอามวน
ม้วนเราจะได้แซ่บเลย
เวลาเราเห็นเราทุ่มทุนสั่ง
แซ่เราสุขีบอยู่
บักไม้ท้าหนาเสียบหูเสียบตาว่าแต่เมื่อได้ไปอาบน้ำไหมเนาะ
แต่เห็นว่าที่ท่าไหน
โอ้ยพ่อใหญ่อาทิตย์ก็ได้ได้ยินบ่คือท่าไหน
โอ้
มวนอยู่สลับครับแต่ว่ามื้อนี้ก็จะมีเป็นคลิปสั้นเนี่ยอาจจะมีคลิปสั้นคลิปยาวสลับครับเข้ากันไปนะ แต่ว่าความฮีฮา
เฮ็ดคือเด้อสนอว่าเฮ็ดคือ
ว่าเจ้าพ่อเนาะแต่สิว่าเจ้าพ่อเนาะ
ขนมจีนโค้หัว
เจ้าพ่อ
ไม่ดีแล้วโทรศัพท์เกิดพุดออกมาปองลองเปงเลี้ยงเกิดมาจากไหนกับ
เกิดจากช่องสาวน้อยนะ
มาจากนี่แล้วนี่
เกิดจากช่องสาวน้อยว่าเราจะได้กลับเป็นเพื่อน
สุดรอสุดรอก่อน
มีส่วนร่วมมีส่วนร่วม
เจอสุดรอ
เออนี่มันขึ้นเหรอ
เกินนี่มันดิมันย่องไอ้เจ้านี่มักย่องอยู่แล้วมัน
เออ
มันบ่ย่องจะได้แล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อคลิปไว้ยังเขาติดแป๊บนึง
มาโจสุดรอ
ไปโหลดใช้บนไหนมาหาไทยเร็วๆบอก
นี่นี่ต้องยกความ
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้อง
ปันหมดขึ้นแล้ว ขี่รถไปบ้านอีลาแม่แดดฮ้อนฮ้อนแล้วพนนท์พนนท์ขี่รถไปบ้านอีลา
คอนเทนต์
คอนเทนต์อยู่กำลัง
ประชุมคอนเทนต์นะพี่น้อง
เสียงยังไงพี่น้องไปเบิ่งอีกได้ครับ
เดี๋ยวต้องคอนเทนต์มีทุกวันรอมาติดตามกันว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเขาเขาประชุมคอนเทนต์นะพี่น้องเขาก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะอ่าคลิปนี้ฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพเนาะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคะสวัสดีค่ะ